สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะ ลูกค้าบางท่านอาจจะมีคำถามนะครับผมว่า เอ๊ะ ซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยต้องแบรนด์ไหน แล้วนอกจากแบรนด์ไหนเนี่ยซื้อกับ dealer ไหนดีนะครับผม วันนี้ครับผม ถ้ายอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะฮะตอนนี้เป็น บี วาย ดี ครับ ในส่วนของ branding สำหรับ dealer นะครับผมที่ยอดขายอันดับหนึ่งเหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นของทาง Metromobile นะครับผมส่วนเรื่องบริการหลังการขายล่ะก็ทาง Metromobile นะครับผมจะมีการสต็อกของนะครับผมในส่วนของอะไหล่ part ที่ราคามูลค่าค่อนข้างสูงนะฮะ จะสต็อกไว้หมดเลยส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าจะต้องรอค่อนข้างนานเลยอาจจะใช้เวลาสัก สองถึงสาม เดือนเลยนะฮะแต่ถ้าออกรถกับโชว์รูมนี้นะครับผมรับรองว่าอุ่นใจแน่นอนเพราะว่าเรามี ศูนย์บริการหลังการขายนะครับผมทั้งที่พระรามสามแล้วก็ทั้งตลิ่งชันเลย นะครับหวังว่าลูกค้าที่ออกรถกับเราเนี่ย จะสามารถ confirm อีกเสียงหนึ่งได้ครับผมสำหรับ บี วาย ดี Metromobile ครับผม